ลัคนาราศีกันย์เก้าเดือนนี้เงินเข้าตลอดรวยทรัพย์รับเงินก้อนโตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เพราะคลิปนี้อาจารย์จะเปิดเผยดวงการเงินทั้งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าช่วงเวลาไหนจะได้เงินและถ้าได้จะได้จากอะไรนะครับและช่วงเวลาไหนที่จะมีรายจ่ายต้องระมัดระวังนะครับบอกกันครบเลยนะครับตรงนี้แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับดาวการเงินกันก่อนนะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ดูจากภาพเทวดาพระศุกร์ทางขวามือเป็นไงครับยิ้มแย้มแจ่มใสดูอารมณ์ดีครับถูกต้องแล้วครับจะได้เงินได้ทองเราต้องอารมณ์ดีมีความสุขมีศิลปะความงามดูดีดูเก๋นะครับ อะไรแบบนี้แหละจะเป็นที่มาของการได้เงินนะครับและดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ ยี่สิบห้า วันต่อหนึ่งราศีนะครับเพราะนั้นแปลว่าทำอะไรต้องรวดเร็วฉับไวนะครับเพราะไม่ถึงหนึ่งเดือนดาวก็ย้ายแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าลัคนาราศีกันย์โอ้โหปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวการเงินเดินดีทั้งปีครับเริ่มต้นนะครับที่วันที่ยี่สิบมกราคมครับถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับเริ่มต้นนี่ก็ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยันตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าก่อนวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับตั้งแต่หนึ่งมกรามาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าดาวศุกร์ดาวการเงินเราเป็นปทุมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์เห็นไหมก็โดดเด่นในเรื่องการติดต่อเจรจาเดินทางสื่อสารนะครับแล้วพอเข้าวันที่ยี่สิบมกราคมไปแล้วครับได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพ่งจึงมีให้ดีใจสองในตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์โอ้โหได้สองตำแหน่งแปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินหลายทางได้เงินแบบเบิ้ลเบิ้ลยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวโชคสองชั้นเฮงสองต่ออันนี้ได้หมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาดีขนาดนี้ลุยตั้งแต่ต้นปีได้เลยนะครับ ได้มากได้เยอะได้เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินครับ เพราะว่าดาวการเงินเราเนี่ยไปลอยอยู่ในภพพันธุ พันธุก็แปลว่าเราไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินคนในครอบครัวเหอะอสังหาเหอะหรือหากินใกล้ๆบ้านไม่ต้องไปหากินไกลถ้าจะบูตโฆษณาก็โฆษณาแถวๆแอเรียที่เราอยู่อะไรแบบนี้นะครับแต่มันต้องฝ่าฟันหน่อยบูโลดโผนแข่งขันกันหน่อยนะครับแล้วจะดีครับเห็นไหมนี่คือเริ่มต้นนะครับทำตามนี้นะจะได้เงินได้ทองหรือได้เงินจากเลขบ้านเลขรถออกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในยี่สิบมกราถึงสิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ยังไม่จบครับต่อมาก็ดีอีกครับ ดาวศุกร์วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่เก้ามีนาคมครับคือกุมภาถึงต้นเดือนมีนานะครับได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหช่วงนี้การเงินไหลมาเทมาครับมีนารีอุปถัมภ์นารีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมีสาย support ไม่ได้แปลว่ามีผู้หญิงมาเปย์นะแต่หมายถึงว่าเราทำอะไรอ่ะ ติดต่อดีลกับผู้หญิงเป็นสะพานเป็นสื่อกลางไว้บ้างนะครับก็จะทำให้การที่เราจะได้เงินเนี่ยได้ง่ายขึ้นอ่าหรือใครที่มีสินค้า product อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่แล้วจะดูดีนะครับ หรือดาวศุกร์คืออะไร เมตตาอุปถัมภ์อ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารักเน้นสวิตเน้นบริการครับเงินทองก็จะไหลมาเทมาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วดาวศุกร์ดวงนี้ไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าโปรเจกต์ไงโปรเจกต์ก็แปลว่างานเป็น job ๆเคสๆอันๆชิ้นๆหลังๆอะไรอย่างเงี้ยจบแล้วได้เลยอ่ะทำให้ไวอ่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันสองได้จากบริวารอ่าลูกน้องทีมงานขยันตั้งใจสร้างยอดขายให้เราอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือลูกอ่าลูกก็คือลูกเรานี่แหละอยู่ดีเอาเงินมาให้เราก็ได้นะครับหรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสร้างมูลค่าให้เราหรือเขาไปจับเลขหยิบแล้วถูกเพราะปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคด้วยเห็นไหมเพราะนั้นก็โดดเด่นแต่ถ้าเสี่ยงโชคช่วงนี้ก็ เขาเรียกอะไรนารีอุปถัมภ์เทวีโชคก็ต้องซื้อกับผู้หญิงเลยนะครับสิบสามกุมภาถึงเก้ามีนานะครับ ต่อมาครับ ช่วงนี้ครับต้องฝากเลยนะครับดาวศุกร์ตั้งแต่เก้ามีนาคมนะครับถึงวันที่สองเมษายนครับ ดาวศุกร์การเงินไปลอยอยู่ในเรือนอลิครับ อลิเนี่ยต้องระวังรายจ่ายก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้ง่ายได้เยอะอ่าดาวศุกร์อยู่บ้านพระราหูแปลว่าลุ่มหลงมัวเมาทายราหูก็แปลว่าเสียเงินด้วยการลุ่มหลงอ่ะเช่นไปซื้ออะไรที่มันไร้สาระก็ได้หรือเราไปชอบอะไรบางอย่างแล้วก็ต้องจ่ายเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็ฝากหน่อยมีสตินะครับก็จะได้ไม่ลุ่มหลงนะไม่เสียเงินเยอะแต่ถ้าถามว่าถ้าจะได้ล่ะ โอ้โหเหนื่อยเลยครับได้ยากแล้วครับงานนี้นะได้มาจากการแก้ปัญหาออนไลน์บุกเบิกเริ่มต้นฝ่าฟันเห็นไหมเพราะนั้นเมื่อเรารู้จังหวะนี้เราก็รัดเข็มขัดเลยครับช่วงนี้ไม่ใช้จ่ายเยอะนะไม่ให้ใครยืมเงินไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงในช่วงเวลานี้เราก็รอดแล้วครับเพราะนั้นฟังช่องอาจารย์เกตเทวาบอกหมดนะครับ เวลาไหนดีลุยทำเวลาไหนไม่ดี ชะลอไว้อ่ะรอเห็นไหมฟังกันได้เลยนะกดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีเลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์ครับวันที่สองเมษายนถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนหกเจ็ดครับก็คือช่วงเดือนเมษายนนั่นเองนะครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับแปลว่าสูงส่งแปลว่ามากแปลว่าเยอะครับแล้วก็เล็งกับตัวเราอ่าเพราะฉะนั้น ก็แปลว่ามีเกณฑ์นะที่จะได้เงินก้อนใหญ่ช่วงนี้ได้เยอะหรือเสียเยอะเนี่ยได้หมดนะครับแต่ถ้าเน้นทำงานเนี่ยตั้งใจทำมาหากินมีลูกค้านะมีคู่มีหุ้นส่วนมีอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์จะได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าจะเสียเยอะคืออะไร ก็เสียให้เรื่องเรื่องความรักไปหลงไปชอบเนี่ยก็ได้เหมือนกันแฟนมาเอาไปเปย์ผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยไปเปย์คนในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีออกได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามที่ว่าได้คืออะไรดาวศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์นะครับและก็ได้ตำแหน่งพินทุบาทศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์เพราะฉะนั้นมีทั้งบวกทั้งลบเนี่ยก็แปลว่าอะไรวางแผนดีๆรอบคอบไม่ประมาท ถ้าเน้นทำมาหากินมีเกณฑ์ได้แต่ถ้าเน้นถูกอกถูกใจก็มีเกณฑ์เสียมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินนะครับหรือได้เงินจากการแก้ปัญหาก็ยิ่งดีเช่นเดียวกันเห็นไหมอันนี้ตามนี้ได้เลยนะครับนี่ก็มาเลยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับหลังยี่สิบเจ็ดเมษายนไปแล้วถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมครับดาวศุกร์ครับไปรออยู่ในเรือนมรณะครับ เพราะฉะนั้นมรณะก็แปลว่ารายจ่ายก่อนก็ได้นะอ่าและเป็นปูปูปะปะด้วยก็คือไม่ได้ไม่ได้มีกำลังอะไรมากมายแสดงว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการจ่ายเช่นค่าบ้านค่ารถค่าเทอมค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะเทอมเราเทอมลูกอะไรเงี้ยเห็นไหมมีรายจ่ายเกิดขึ้นรอบตัวเราเพราะนั้นเราก็เตรียมเงินไว้ก่อนก็จะยิ่งดีนะครับหรือไม่ไปใช้จ่ายอะไรที่มัน เรียกว่าอยากได้ของดีอยากได้ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยในเวลานี้ก็ดูแล้วก็ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าจะได้เงินก็ต้องได้จากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใช้วิธีออนไลน์แทนช่วงนี้จะค้าจะขายอะไรเน้นโลกออนไลน์ไม่ต้องเจอหน้ากันจริงๆแต่โอนแล้วได้เงินจริงอะได้นะครับตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทมือสองอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเห็นมาเยอะแล้วครับคนที่มีดาวเกิดเลยนะอยู่ในเรือนเนี้ยแล้วรวยเนี่ยโอ้บางคนเป็นโบรกเกอร์บางคนเป็นประกันบางคนเป็นทนายความบางคนขายของมือสองรับซ่อมรับรีโนเวทเห็นไหมเขาก็ยังได้เงินเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามนี้เรายังได้นะครับนะแต่ถ้าให้รู้ไว้เถอะว่าถ้ามันได้ยากจังช่วงเวลาแบบนี้อ๋อก็ดาวตกเรือนมรณะแต่ก็มรณะแค่ไม่ถึงเดือนเห็นไหมครับแป๊บเดียวยี่สิบเจ็ดเมษายนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาหลังยี่สิบเอ็ดพฤษภาครับโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ถึงวันที่สิบสี่มิถุนาเลยนะครับดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดี เกษตรตาแน่นหนาไม่พาหมองเห็นไหมโอ้โหสดใสไง ได้เงินมาง่ายและได้เยอะเป็นกอบเป็นกำลุยได้เลยครับนาทีนี้นะเป็นจังหวะที่เงินทองไหลมาเทมาไหลมาเป็นหาฝนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวศุกร์เราจะไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายมาในวันที่สามสิบเมษายนยี่สิบเอ็ด พฤษภาเห็นไหมก็มาสมทบและช่วงนี้จะมีดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดวงครับนะก็มาอยู่ร่วมอาทิตย์เป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์การการเงินเราอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสบดีอีกดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอ่ะเห็นไหมไม่ได้เยอะได้อย่างไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เร่งทำเร่งสร้างอยู่ในภพสุภาพแปลว่าต้องมีเป้าหมายพุ่งชนสำเร็จหรือได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาบุตรถามหรือช่วงนี้เข้าวัดบ่อยๆขอพรด้านการเงินประสบความสำเร็จอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆเลย entertain เยอะๆแล้วมีความสุขได้เงินได้ทองแน่นอนโอ้โหมาครับจังหวะนี้ลุยแล้วลุยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเพราะว่าสิบสี่มิถุนาถึงวันที่เก้ากรกฎาคมครับดาวศุกร์เห็นไหมครับก็จะย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะครับได้จากการงานธุรกิจที่เราทำอยู่ขยับขยายลุยเปิดตัวนะครับใครทำงานค้าขายไลฟ์สดเยอะๆเจรจาเยอะๆติดต่อคนเยอะๆเนี่ยลุยทำบ้างงานไปเลยได้จากการงานเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ งานพารวยอ่ะพูดอย่างนี้เลยเนี่ยเจรจาออนไลน์ยิ่งดีเพราะอะไรก็อยู่บ้านดาวพุธพุธก็คือการเจรจาติดต่อสื่อสาร นะแล้วพุธกับศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำมีน้ำเป็นส่วนประกอบไปคุยกับลูกค้าริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยงโชคก็ซื้อที่มันติดน้ำนะโอ้ก็ยิ่งจะเพิ่มโอกาสในการที่จะถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นนะครับหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อแถวๆออฟฟิศอะไรเงี้ยหรือเลขที่เกี่ยวกับออฟฟิศเราอ่ะบัตรเลขที่ออฟฟิศบัตรพนักงานเราอะไรอย่างนี้นะแล้วก็พวกของกินความงามก็โดดเด่นเลยครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องนี้เลยอาหารความงาม beauty เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหม เด่นเลยยาวเลยทีนี้นะ ยังไม่จบอีกนะครับได้ไปต่อครับ เก้ากรกฎาคมถึงสองสิงหาคมครับ มาแล้วครับดาวศุกร์ได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับนี่ก็มาง่ายมาเยอะมาแบบพระราชาก้อนใหญ่ก้อนโตเพราะอะไรครับเพราะได้เรือนลาภะได้ณละอุดมเกณฑ์ได้สองเด้งเฮงสองต่อเสี่ยงโชคซื้อกับผู้ชายเป็นหลักอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหได้โชคลาภบางทีก็ได้ของฟรีดีต่อใจพวกอิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบกินฟรีเที่ยวฟรีกลับฟรีอะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงิน จึ้งมากเจิดจรัสมากบอกเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบทำรีบลุยนะครับ เห็นได้ชัดถ้าดูจากตรงนี้คืออะไรต้นปีเนี่ยมกรากุมภาเป็นไงอ่าดีพอมีนาเมษาเริ่มเบาพฤษภามาอีกรอบหนึ่งแล้วมายาวเลยเห็นไหมถึงสิงหาแล้วก็ยังโดดเด่นนะครับตรงนี้ ทีนี้เราจะเริ่มเบาลงแล้วเพราะว่าสองสิงหาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนวินาศวินาศก็แปลว่ามีรายจ่ายก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ เตรียมเงินไว้จ่ายหรือไม่ทำอะไรที่มันเกินเลยไม่ให้ใครยืมเงินไม่ค้ำประกันใครไม่ไปลงทุนอะไรในช่วงเวลานี้เราก็จะรอดแต่ถ้าถามว่าถ้าจะได้เงินล่ะก็ได้จากการแก้ปัญหาออนไลน์แดนไกลได้แบบลับๆอยู่เบื้องหลังไม่กระตกกระตากทำตัวเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองเห็นไหมเราก็จะผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับรันยาวต่อเลยครับดาวศุกร์ดาวการเงินทับตัวครับยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนครับ ทำภาพนี้เลยครับได้จากตัวเราเองนี่ก็เงินทับตัวเรามีความรู้ความสามารถอะไรเจรจาอะไรได้มากแค่ไหนแต่เน้นเจรจานะเพราะว่าอยู่ในบ้านดาวพุธอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเลยแต่อย่างที่บอกได้ตำแหน่งเป็นนิดนิดแปลว่าน้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงเวลาแบบนี้นะเราทำเท่าเดิมอะได้ครึ่งเดียวอะพูดกันอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราทำมากอะสองเท่าสามเท่าสี่เท่าเนี่ยเพราะเรารู้ดวงอะเราก็ได้เป็นกอบเป็นกำก็รวยได้นะครับในช่วงเวลานี้สองดาวศุกร์เป็นนิดที่ผมเจอก็คืออะไรจากประสบการณ์เลยนะมักจะเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างแต่ว่าช่วงนี้ไปทำอะไรที่ไม่ค่อยตรงไปทำอะไรที่มันออกนอกกรอบคิดใหม่ๆหรือออนไลน์หรือแก้ปัญหาอันนี้ก็จะได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับยินดีด้วยนะทำตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาดาวศุกร์ย้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคมครับปีหกเจ็ดเอาแล้วครับเป็นเกษตราธิบดีไม่พาหมองก็พาสดใสไงก็ได้เงินเยอะอีกแล้วแล้วนี่เป็นเรือนเรือนตัวเองเลยนะกระดุมพระเนี่ยแปลว่าได้มากสุดเยอะสุด ได้เลยนะครับตรงนี้เงินมาง่ายได้เยอะเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์เดิมเลยนะถ้าพื้นดวงเดิมใครดาวศุกร์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะได้เยอะหรือดาวศุกร์เป็นราชาโชคเทวีโชคอะไรอย่างเงี้ยเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยโอ้โหจะมาเยอะแต่ถ้าดาวศุกร์ใครเสียนะเช่นตกอริมรณะวินาศก็มาแต่มาน้อยหน่อยเห็นไหมก็จะแตกต่างกันแต่เนี้ยดาวจรว่าจะได้เยอะก็แปลว่าดวงเปิดฟ้าเปิดนะครับลุยลุยเลยขยันทำให้เต็มที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแต่งกายดูดีไว้ก่อนเดี๋ยวก็เป็นใบเบิกทางทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับ ยังครับยังไม่หมดครับ สิบหกตุลาถึงเก้าพฤศจิกายนครับเห็นไหมเริ่มปลายปีแล้วครับได้ปทุมเกณฑ์ครับสุขสามจะเจริญยิ่งยศหนาเจริญแปลว่าเงินมันเจริญไงยอดขายกระฉูดรายได้เข้าเงินมาเห็นไหมณเมตตามหานิยมเนี่ยนะเพราะอยู่ในเรือนสหัชชะติดต่อเดินทางเจรจาสื่อสารค้าขายทำไปเลยดาวศุกร์อยู่บ้านดาวอังคารศุกร์ปากหวานอาคารรับเอาครับต้องขยันครับปากหวานครับเจรจาดีครับรับรองรับเงินรับทองรับไม่หมดไม่สิ้นเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ได้ณละอุดมเกณฑ์อ่ะได้สองต่อเลยเห็นไหมเพราะนั้นลุยทำตามนี้เลยไปดีมากๆครับ เก้าพฤศจิกายนถึงห้าธันวาครับ นี่ครับดาวศุกร์ก็ได้มหาจักรและได้ณละอุดมเกณฑ์เหมือนตอนต้นปีวันที่ยี่สิบมกราคมเห็นไหมเพราะนั้นเราก็จำเลยครับยี่สิบมกราคมเราได้แบบไหนเก้าเดือนพฤศจิกายนทำแบบนั้นต่อก็เนี่ยสัมพันธ์กับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เลขบ้านเลขรถออกอะไรแบบนี้ได้สองเด้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ไปเลยนะก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดี ก็แปลว่าตั้งแต่ เรียกว่า กันยาไปก็แล้วกันอ่ะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาครับเห็นไหม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่เดือนสุดท้ายปังอีกรอบหนึ่งครับ นี่ห้าธันวาถึงสามสิบธันวาสิ้นปีพอดีหมดปีหกเจ็ดไปแล้วนะครับได้เทวีโชคมีนาลีคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นคนที่นำความสำเร็จมาให้เราได้จากโปรเจกต์ลูกเสี่ยงโชคอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งดีเห็นไหมได้ตามนี้เลยนะครับและสังเกตนะดาวศุกร์เนี่ยปีนี้เดินดีไม่เหมือนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดินถอยหลังพักองศาเงินเราก็เลยได้ยากเห็นไหมแต่ปีหกเจ็ดโอ้โหดาวการเงินเดินดีทั้งปีเลยเพราะนั้นก็จะได้ เต็มๆเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปวางแผนตามที่ผมบอกได้เลยนะครับชาวกันจะเฮงปังรวยแบบสุดๆครับ นะแล้วก็ฝากหน่อยนะครับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์โดยเฉพาะกดแชร์ครับแชร์เยอะๆแชร์หลายรอบได้แชร์ได้ทุกคลิปแชร์ไม่ต้องบรรยะบรรยังยินดีมากเลยนะครับใครแชร์เกินห้าแชร์เนี่ย ส่ง add ไลน์มาเลยนะครับแล้วก็แคปหน้าจอที่ว่าแชร์ไปถึงห้า ห้าครั้งเนี่ย ห้าคลิปก็ได้ อาจารย์เกตเทวาให้ดูดวงฟรีหนึ่งข้อเลยครับอ่า add ไลน์มานะครับถ้าใครฟังถึงแล้วก็ทำตามที่บอกนี้นะเดี๋ยวให้ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามเลยก็ว่าได้นะครับขอห้าแชร์นะครับนะเพราะนั้นฝากไว้ด้วยครับชาวกันปีสองพันสิบเจ็ดเป็นปีที่คุณจะสำเร็จเฮงปังรวยแน่นอนครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ